สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เรามาพบกันนะคะในส่วนของการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาดูกันว่าดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีคนโสดไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ สามสถานะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าพลังงานดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับแฟนคลับทุกท่านนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ เป็นปีแห่งการสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ใบแรกสิบเหรียญนะคะ พระราชาถือดาบนะคะ King of Swords หกเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า เก้าไม้เท้านะคะ ไพ่พระเนาะ The Hierophant ห้าเหรียญ ห้าถ้วยนะคะ Strength แล้วก็สุดท้าย เป็นไพ่ Death ขึ้นมานะคะ ใน ในนี้กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะค่อนข้างจะเยอะมากเลย อืม ตอนนี้คุณเข้าโหมดขี้เหนียวไหม <laughs> นะคะ ชาวราศีพฤษภเริ่มรู้สึก เอ่อ อยากเก็บเงินนะคะ อยากลดการ อยากประหยัดอะนะคะ เหมือนเป็นความรู้สึกที่แบบ อ่า ทำอะไรก็จะคิดเยอะมากขึ้น เสียดายเงินกับสิ่งที่สูญเสียไป กับสิ่งที่ใช้ไปกับหลายๆเหตุการณ์อะไรแบบนี้ค่ะ เป็นความรู้สึกณตอนนี้คือเห็นคุณค่าของการมีเงิน เห็นคุณค่าของรายได้ แล้วอยากเก็บเงินนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาของความรอบคอบนะคะ อืม คุณอาจจะมีคนมาลายล้อมคุณเยอะมาก แต่ลายล้อมด้วยผลประโยชน์ก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะคิดเยอะมากขึ้นว่าสิ่งที่เราทำลงไปมันคุ้มค่าหรือเปล่านะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณกำลังไต่ตรองนะคะ ใช้สตินะคะในการไต่ตรองกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ ชีวิตของชาวราศีพฤษภนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น พลังงานเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยมากนะคะ ในเรื่องของการทำงาน บางคนเปลี่ยนงานบ่อยนะคะ ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ หรือบางคนนะคะ อยู่ในช่วงของความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ มีอะไรที่จะต้องทำให้คุณรู้สึกว่าต้องอดทน อดทนอย่างมากเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภถูกด้อยคุณค่าในเรื่องของความรัก ถูกมองข้ามในความหวังดีในความจริงใจของคุณนะคะ ทำให้คุณตัวคุณเนี่ยตอนนี้กลับมารักตัวเองมากขึ้น เคารพตัวเองมากยิ่งขึ้น มันเป็นสถานการณ์ที่มีความเพียบพร้อมเต็มไปด้วยในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ หรือว่าความตั้งใจที่จะกอบโกยในเรื่องของการเงิน การตั้งใจทำมาหากินมากกว่านี้ เพราะคุณเคยเสียผลประโยชน์นะคะ ทางการเงินไปกับภายใต้เหตุการณ์ทางความรักค่อนข้างเยอะมากนะคะ ก็เพราะฉะนั้นอ้อมมองว่าในสำหรับเดือนนี้นะคะ ตัวตนภาพรวมของคุณอะ จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ อ่าเหมือนแต่ก่อนอ่ะเหมือนเหมือนเราทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปนะคะทำให้ตอนนี้พอกลับมาคิดอะรู้สึกเสียดายเวลาจังเลย รู้สึกเสียดายเงินจังเลยกับสิ่งที่เสียไปนะคะ หรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณความรู้สึกอะไรต่างๆ ของชาวราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นพลังงานของความแข็งแกร่ง จิตใจแข็งแกร่งดุดันนะคะ หรือว่ามีความเข้มแข็งมากๆ แล้วก็เป็นเป็นพลังงานแบบ เหมือนคนที่มีทัศนคติไปทางบวกมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเดือนนี้จะเป็นการสิ้นสุดพันธนาการในเรื่องของความรักนะคะอะไรที่คุณเคยต่อสู้มาอย่างยาวนาน ทุกอย่างกำลังจะจบแล้วนะคะ ทุกคนกำลังจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปไปในทางที่ดีขึ้น คุณจะมีชัยชนะนะคะ ต่อคนที่คิดร้ายนะคะ ต่อผู้ที่ไม่หวังดีในความรักครั้งนี้อย่างมากเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ในด้านของความรักของคนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดเคยทำดีนะคะทำดีแต่เขาไม่มองเนาะนะคะ เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ราบรื่นเลยนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่บอบช้ำกับความรักมาเยอะมากนะคะ ก็สะบักสะบอมกันเลยทีเดียวนะคะ มีประสบการณ์ทางความรักที่ไม่ดี แล้วทำให้คุณเกิดความรู้สึกหวาดกลัวนะคะ หวาดระแวง หรือบางครั้งคุณสร้างกำแพงขึ้นมาในใจด้วยซ้ำว่า จะไม่ให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณง่ายๆนะคะ จะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับในเรื่องของความรักละนะคะ คุณถูกด้อยค่าในเรื่องของความรักเนาะ ในความความสัมพันธ์กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นนะคะ เป็นในเรื่องของการถูกมองข้ามคุณค่าในตัวตนของคุณ การโดนเหยียบย่ำศักดิ์ศรีหรือการโดนนอกใจ รวมไปถึงการโดนทิ้งโดนเท เพราะคุณหมดผลประโยชน์ที่จะให้เขาก็ได้ เพราะเป็นความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ที่เข้าหาคุณน่ะ มีแต่คนมองเป็นในเรื่องของผลประโยชน์เป็นหลักเลยสำหรับพลังงานตรงนี้นะคะเนาะ คุณอาจจะเคยผ่านจุดของความเสียใจมาเยอะแล้วนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่คุณกำลังนึกถึงตัวเองนะ ตะหนี่ขี้เหนียวหมายถึงการนึกถึงตัวเอง แบบไม่อยากจะเผื่อแผ่ใครแล้ว ไม่อยากจะเป็นห่วงใครอีกแล้ว อยากเป็นห่วงตัวเองมากขึ้น คือคุณคิดใส่ใจนึกถึงตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ พลังงานณปัจจุบันนี้ดีมากเลย คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะ คนที่เคยผ่านการเจ็บช้ำมาเยอะๆ จนกลายเป็นความชินชาเย็นชานะคะ คุณพร้อมที่จะตัดกับความ toxic คือตัดออกได้เลย คุณใจแข็งกับ คนที่เคยทำให้คุณเสียใจนะคะ ตอนนี้คุณ คุณไม่ได้คิดในเรื่องของการที่จะ return นะคะ กลับมาในความรักความสัมพันธ์อะไรทั้งนั้น คุณเฉยๆแล้วอะนะคะ สิ่งที่คุณต้องการที่สุดคืออาจจะเป็นในเรื่องของฐานะการเงินความร่ำรวยนะคะ ก็คืออยากยกระดับฐานะการเงินของตัวเองให้ดีขึ้น เพราะความรู้สึกของคุณตอนนี้เฉยๆมากนะคะ เฉยๆในเรื่องของความรักเลยนะคะ ต่อให้ใครมีคนหน้าตาดีผ่านเข้ามาในชีวิตคุณก็จะรู้สึกเฉยๆ ไม่ได้มีแรงดึงดูดอะไรกับคุณทั้งนั้นเนี่ย เหมือนคุณตายด้านเลย เย็นชาไปขั้นสุดเลยนะคะ หลายคนนะคะอาจจะเคยขอพรนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หรือว่าคนที่เคยทำให้คุณเสียใจคนที่เคยทอดทิ้งคุณไปเทคุณไปอะนะคะมีเกณฑ์นะคะจะกลับมาขอโทษคุณต้องบอกว่าเขาอาจจะคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้หรือคนคนนี้เริ่มรู้สึกว่า คุณไปจากเขาจริงๆอ่ะคุณไม่สนใจเขาแล้วก็คุณก็อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะคุณไม่มีการส่งสัญญาณกลับไปหาเขาเลยว่าคุณยังต้องการเขาอยู่นะสิ่งที่เขามองเข้ามาถึงคุณนะคุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณแล้วคุณมั่นคงเข้มแข็งมากๆมีคนอยากจะขอโทษคุณนะคะไพ่ หกเหรียญนะคะอยากจะขอโทษอยากจะปรับความเข้าใจหรืออยากจะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอยากทำดีกับคุณให้มากให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะในที่ผ่านมาเขาพลาดมากนะคะในเรื่องของการตัดสินใจที่ผิดพลาดขั้นสุดเลยนะคะมองข้ามในความสำคัญของคุณไปมัวแต่ไปสนใจในเรื่องของคนในสังคมนะคะอะไรที่มันเป็นเปลือกนอกแต่ลืมมองถึงความจริงใจที่คุณอดทนนะคะที่พยายามจะมอบให้เขาอะนะคะณตรงนี้นะคะเขาจะกลับมาในวันที่คุณไม่ได้ต้องการแล้วใครสักคนหนึ่งที่เคยทอดทิ้งคุณไปจะกลับมาขอโอกาสกับคุณจะกลับมาทำดีกับคุณอย่างมากเลยนะคะการกลับมาเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะรีบตัดสินใจให้โอกาสเขานะคุณก็ ใช้ความคิดอยู่เหมือนกันนะคะคุณเหมือน เหมือนพิจารณา ตามเนื้อผ้าเลยตามตามสิ่งที่คุณเห็นเลยนะคะะมาดูกันทีนี้ในเรื่องของความรักของคนคนนี้เป็นยังไงนะคะ แต่แต่ในนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะเป็นการจบความสัมพันธ์นะหรือจบปัญหาเรื่องราวร้ายๆก็ได้นะคะคุณขอพรไว้นี่คุณเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ นะคะในเรื่องของความรักนะคะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะทุกคนเพียงแต่เส้นทางความความรักอะมันเจ็บปวดสำหรับคุณมากๆมันก็เลยทำให้คุณอะกลับมารักตัวเองมากขึ้นนี่เขากำลังสอนคุณทางอ้อมผ่านประสบการณ์ที่เลวร้ายทำให้คุณได้เห็นก่อนที่คุณจะสมหวังทางความรักคุณต้องมีความรักให้กับตัวเองก่อนการกลับมาถามว่าดีไหมดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะดีกว่าเดิมแน่นอนเขามากับความสดใส เขามากับความหวังในเรื่องของความรักหรือการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มันดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในบริบทไพ่ภาพรวมของไพ่มันจะเป็นการจบสิ้น นะคะมันจะเป็นการจบสิ้นเรื่องราวร้ายๆการถูกกีดกันการถูกขัดขวางในเรื่องของความรักหรือการพัดพรากจากกันไปนะคะเพราะฉะนั้นอ้อมมองว่าจบสิ้นแต่คนคนนี้จะไม่ยอมหายไปจากชีวิตของคุณเขาจะอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้มันเป็นการพยายามสู้เพื่อให้มีคุณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะะมาดูใจของเขาหน่อยนะคะคนคนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คิดอะไรกับคุณอยู่รู้สึกยังไงกับคุณอยู่นะคะ เขาทำน่าจะทำให้คุณเจ็บสุดๆเหมือนกันนะจนคุณสามารถสร้างกำแพงขึ้นในใจได้อะนะคะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะในลักษณะพลังงานการกลับมาของเขาเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ การที่เขารู้สึกเขาอยากจริงจังกับคุณน่ะเขาอยากสร้างความรักกับคุณอีกครั้งที่ผ่านมาใช่เขาอาจจะเคยคิดนะคะที่จะเข้ามากอบโกยผลประโยชน์กับคุณหลอกลวงคุณแต่ไปไปมาๆเขาตกหลุมรักคุณจริงๆตกหลุมรักในความใจดีตกหลุมรักโดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขารักคุณไปตอนไหนแต่รู้อีกทีคือเขาขาดคุณไม่ได้แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่สามารถที่จะมานั่งนั่งแบบว่าทดลองใจทดลองความรู้สึกอะไรของคุณ อีกแล้วเพราะคุณไปจริงๆคุณตัดจริงๆคุณเป็นคนที่เด็ดขาดมากนะคะเขาวางแผนเกี่ยวข้องกับการกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะเขาวางแผนไปเยอะมากว่าเขาจะพูดยังไงกับคุณดีเขาจะรับมือยังไงดีถ้าถูกคุณปฏิเสธเขาจะทำหน้ายังไงเขาจะเตรียมบทพูดอย่างไรนะคะเพราะเขาหวังกับความรักครั้งนี้ไว้สูงมากคาดหวังไว้สูงมากว่าจะสมหวังในเรื่องของความรักนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าการกลับมาของเขาจะดีขึ้นไหม นะคะการกลับมาของเขาจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ อ่าสิ่งที่เห็นขึ้นมานะคะ เขารู้สึกผิดนะเขาน่าจะได้รับบทเรียน อะไรที่มันรุนแรงต่อความรู้สึกของเขาเหมือนกัน เขากลับมาด้วยความมั่นคงในเรื่องของการเงินและอารมณ์ความรู้สึกมากยิ่งขึ้น นะคะอยากจะรับฟังปัญหาของคุณนะคะหรือไม่ว่าคุณจะพูดอะไรบอกอะไรกับเขาเขาจะเชื่อฟังคุณมากยิ่งขึ้นแต่ก่อนเขาไม่ฟังพอเขาไม่เชื่อฟังคุณมันเกิดเหตุการณ์ที่มันบานปลายเลวร้ายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะรุนแรงมากๆนะคะคนคนนี้กลับมาเพื่ออยากรับผิดชอบในชีวิตของชาวราศีพฤษภนะคะเนาะมันค่อนข้างจะ toxic มากเลยนะคะมีเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของคนเก่าๆมาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์หมายถึงแฟนเก่าของเขาหรือแฟนเก่าของคุณ ที่พยายามกีดกันความรักในครั้งนี้ นะคะค่อนข้างจะแรงมาก ขัดขวาง นะคะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดแต่สุดท้ายอ่ะมันถึงเวลาจะสิ้นสุดยุติแล้วนะคะทุกอย่างที่คุณทุกข์ทรมานนะคะเป็นฝ่ายถูกกระทำนะคะแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมอ่ะในเดือนนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมทั้งหมดเลยนะคะเนาะเด่นมากเลยทีนี้เรามาดูถ้าเราจะมีใครใหม่ๆเข้ามาบ้างไหม นะคะถามว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่าเพราะตัวคุณเจ็บบอบช้ำมาเยอะมากเลยนะคะ อืมมันก็มีอยู่ที่คุณจะเปิดใจหรือเปล่าแต่ก็ แต่ก็เป็นอะไรที่ ยังฝืนๆตัวเองอะนะคะ เพราะว่าอ้อมองว่าตัวคุณเป็นคนที่รักคนยากไปแล้วนะคะ คุณให้ทุกคนเป็นในเรื่องของความเป็นเพื่อน โหมดเพื่อน อาจจะมีคนในครอบครัวของคุณเชียร์ เชียร์ให้คุณคบกับคนนั้น คบกับคนนี้ พอลองคุยกันแล้วมันไม่ใช่ค่ะ ไม่อยากฝืนความรู้สึกตัวเองอีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องของความรักนะ ต่อให้มีคนเก่า พยายามกลับมาขอโทษคุณอ่ะ คนที่เคยทำให้คุณเสียใจกลับมาขอโทษคุณ คุณก็รับคำขอโทษนะ แต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อกับเขาหรือเปล่านะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเฉยๆอ่ะ คุณอยากหาเงิน คุณอยากทำงาน แล้วคุณอยากมีโลกส่วนตัวของตัวเองขึ้นมา ไม่อยากให้ใครมาล้ำเส้นคุณอีกต่อไปอะนะคะ นี่คือพลังงานความรักของคนโสดนะคะเนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบ เหมือนค่อนข้างใจแข็งมากนะคะ อยากอยู่กับตัวเองนะคะ มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณแอบพักไปในตัวนะคะ แต่ในเรื่องของความรักอาจจะถูกโฮเอาไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรที่แน่นอนนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของ อ่า ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้าง สำหรับพลังงานตรงนี้นะคะ ถามว่าโอเคไหม ดีหรือเปล่านะคะ ในจุดที่เห็นขึ้นมานะคะ ก็คุณ คุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกลากยาวมานานมากๆนะคะ เจ็บปวด เหน็ดเหนื่อยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องใช้ความอดทนขั้นสูงเลยกับเขา รักครั้งนี้โอเคไหม ไหวไหมกับคุณนะคะ อ้อมมองว่า มัน มันเหนื่อยสำหรับคนที่ใช้ความพยายามอยู่ฝ่ายเดียว รักเขาข้างเดียว มันเป็น part ของความรักที่ไม่สมหวัง หมายถึงว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นน่ะไม่สมหวัง คุณถูกมองข้ามในคุณค่าของคุณไปหมดเลย เขาไม่เคยนึกถึงคุณเลยนะคะ หรือว่าอาจจะนึกถึงคุณแค่ในช่วงเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือ วันที่เขาสุขสบายแล้วเขาก็โผล่บินนะคะ ออกไปจากชีวิตคุณโดยที่ไม่ได้แคร์ว่าตัวคุณจะรู้สึกอย่างไรนะคะ เป็นเหมือนพลังงานของคนที่ถูกลืม แต่ตอนนี้คุณมีอิทธิพลต่อเขามากรู้ตัวไหม คุณไม่ได้ไปตามไล่ล่าความรัก คุณไม่ได้พยายามที่จะเข้าหาใจของคุณเฉยๆ คุณหยุดการคิดถึงของคิดถึงคนคนนั้นน่ะได้โดยอัตโนมัติเลย คุณสามารถคุมใจตัวเองได้นะคะ อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะคะ ไม่ส่อง ไม่ติดตาม ไม่ดูข้อมูล ไม่อยากรู้ความเป็นไปอะไรของเขาทั้งนั้น คือคุณเด็ดขาดในการตัดใจที่สุดเลยนะคะ เพราะนั้นเป็นอะไรที่เขารู้สึกทึ่งในการในความเข้มแข็งของชาวราศีพฤษภเหมือนกัน ในพลังงานที่เปิดขึ้นมานะคะ King of Swords นะคะ ก็ช่วงเวลานี้นะคะ คุณเด็ดขาดนะ ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกเสียเวลา คุณก็จะตัดไปเลยนะคะ พร้อมที่จะทำงาน สร้างรายได้นะคะ เนาะ สร้างรายได้ สร้างฐานะการเงินของตัวเองขึ้นมา เหมือน เหมือนกำลังสร้างช่องทางในเรื่องของการทำงานนะคะ สำหรับตรง ตรงนี้นะคะ อ้อมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมอะในวันที่คุณเฉยๆกับเขาแล้วอะคนคนนี้กลับรู้สึกว่าอยู่ยากจังเลยโดยที่ไม่มีคุณอะมันเป็นความอ้างว้างโดดเดี่ยวขึ้นมานะคะแล้วรู้สึกเสียใจกับการกระทำของตัวเองในอดีตที่มองข้ามความสำคัญของคุณไปแล้วก็มีความคิดที่ดูถูกคุณมากทั้งที่ตัวคุณอาจจะมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วในความรักครั้งนี้นะคะเขามาหูตาสว่างมากเลยนะคะมาเห็นความดีงามของคุณในวันที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้วในวันที่คุณเฉยๆอะนะคะเขาไม่รู้ว่าคุณยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่าแต่เขาคาดหวังว่าคุณจะต้องรับคำขอโทษจากเขานะการกลับเข้ามาคุณต้องให้โอกาสกับเขานะคือเขาคิดไปแบบนี้มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะเขารู้สึกยังไงรู้สึกว่ารักคุณนะคะเขาคิดถึงคุณมากๆเลยอะค่ะเขาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่นะตอนนี้นะคะคนคุยของคุณอ่ะเขากำลังสับสนกับสถานการณ์ที่มีแต่ความขัดแย้งเขากลัวว่าการที่จะติดต่อกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะจะชวนกันทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งกลัวการทะเลาะกันกลัวการมีปากมีเสียงมากๆเพราะฉะนั้นคนนี้เหมือนรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมในการสื่อสารกับคุณนะคะเขาคิดมากเรื่องของคุณคิดถึงนะนะคะแล้วก็มีใจด้วยไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะเขารักคุณแล้วรักในวันที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้วแล้วเขาหวังว่าเขาจะต้องกลับมาเป็นที่หนึ่งในใจของคุณนะคะในตรงนี้นะคะมาดูกันต่อนะคะมาดูกันต่อนะคะเขาจะทำยังไงต่อความรักครั้งนี้เขาเคยนิ่งมากเลยนะเขาเคยเพิกเฉยเมินเฉยสุดๆเลยนะคะอ่ะมาดูพลังงานเขาเจ็บนะแต่เขาเป็นคนแบบว่าแอบไปเจ็บอยู่คนเดียวเงียบๆไม่บอกใครอ่าทำตัวแบบเนี้ยนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะโอ้สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะไม่เงียบอีกต่อไปแล้วเขาจะไม่นิ่งเฉยอีกต่อไปแล้วเขาจะต้องติดต่อกลับมาหาคุณค่ะคุณจะได้รับโทรศัพท์หรือข้อความนะคะจากคนที่เคยเมินเฉยต่อคุณคนที่ไม่เคยคิดจะทำอะไรในความสัมพันธ์เขาจะลุกขึ้นมาทำเพื่อรักษาคุณเอาไว้ในชีวิตของเขาเขาไม่อยากให้คุณหลุดไปอยู่ในชีวิตของใครแล้วเขารู้สึกหึงหวงคุณมากนะคะอยากเป็นเจ้าของคุณนะคะแล้วเหตุการณ์ทางความรักจะเป็นยังไงอีกนะคะอยู่ในเนี้ยมันเป็นการจบสิ้นจบสิ้นในเรื่องของความทุกข์ทรมานความเหน็ดเหนื่อยอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าดูในอีกสำรับหนึ่งจะเป็นยังไงในส่วนนี้นะคะพลังงานดีมากนะคะทุกคนคือแนวทางในเรื่องของการดำเนินความรักอ่ะจะออกมาสวยมากคุณจะได้รับการดูแลที่ดีมากขึ้นการถูกเอาอกเอาใจจากเขานะคะการ support ทุกสิ่งทุกอย่างความการที่เขาทนุถนอมความรู้สึกของคุณมากขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะค่อนข้างดีงามนะคะอ้อมมองว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะคะเอาใจช่วยนะคะเอาใจช่วยนะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในห้วงความรักของสถานะของคนมีคู่นะคะเป็นยังไง ความรักเนี่ยเกือบเลิกนะ ต้องบอกว่าเกือบเลิกกัน ยื้อกันไว้ขั้นสุดเลย มีปัญหา มี มีมรสุมชีวิตเข้ามา พร้อมกับปัญหาทางการเงินด้วยนะคะ การเงินรายได้นะคะ ขาดหรือว่าตกงาน เผชิญปัญหาอะไรต่างๆ แล้วมันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์น่ะ พัฒนาช้า ล่าช้ามากๆเลยนะคะ แต่ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้ว ถ้าแต่ก่อนเขา ทำตัวแบบ เหมือนเงียบไปจากคุณนะคะ ไร้การติดต่อสื่อสาร นะคะ หรือว่าพวกคุณอาจจะ คบกันก็แต่ก็เหมือนไม่ได้คบอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ไม่มีความ ผูกพัน ไม่มีการแสดงออกทางความรักอะไรเลย เพราะว่าเหมือนเอาเวลาไปทุ่มเทในเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นซะส่วนใหญ่ นะคะ ทีนี้ในเดือนนี้นะคะ การเงินของคุณหรือเขาเนี่ย หรือแฟนของคุณเนี่ย ทุกอย่างกำลังดีขึ้นทั้งสองคนเลยนะคะ การเงินกำลังดีขึ้นกำลังฟื้นนะคะ มันก็จะมีผลต่อความรักนะคะ พอเขาจัดการเรื่องการเงินได้ เขาจะมาจัดการเรื่องของคุณนะ รู้ตัวนะ คือเขาจะมาจัดการหมายถึงว่าเขาจะกลับมาดูแลนะคะ กลับมาดูแลใส่ใจเทคแคร์ชาวราศีพฤษภมากยิ่งขึ้น มันเป็นพลังงานของความห่วงใยอะค่ะ จากแต่ก่อนอะเขาไม่เคยนึกถึงความรู้สึกของคุณเลย เขานึกถึงแต่สิ่งที่ เขาควรจะได้รับแต่เขาไม่เคยคิดว่าคนที่อยู่ข้างกายของเขาต้องเหนื่อยเพราะเขามากขนาดไหน แต่การแต่ตอนนี้นะคะ คนคนนี้คิดอะไรที่มันเป็นความยุติธรรมเที่ยงธรรมที่สุดแล้ว คุณจะสมหวังในความรักนะคะ พร้อมกับข่าวดีในเรื่องการเงินจากเขาแน่นอน เขาก็ไม่อยากเสียคุณไปนะ ดูสิก้าวไม้เท้าขึ้นมา การพยายามยื้อคุณเอาไว้ในชีวิตนะคะ รู้สึกเสียใจอะกับการกระทำแย่ๆในอดีตของเขาอะค่ะ การตัดสินใจผิดพลาด การทำร้ายความรู้สึกของคุณนะคะ เรามาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ คู่รักของคุณรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภเนาะ ความรู้สึกเนาะก็ อืม เขารู้สึกว่าชีวิตเขาน่าเบื่อจังเลยในวันที่ไม่มีคุณน่ะ นะคะ ทุกอย่างมันดูแตกต่างไปหมดเลยอะ แต่ก่อนการมีคุณนี่ดีมากๆเลยนะคะ ดีมีความสุขแฮปปี้เขาสดชื่นมากๆ แต่ตอนนี้ชีวิตกับเขาอะดูไม่มีชีวิตชีวา ดูน่าเบื่อ ดูไม่มีอะไรน่าสนใจนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นเขาไม่อยากจะจมอยู่กับความรู้สึกนี้อีกต่อไป เขาต้องเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ดึงคุณกลับมาในชีวิตของเขา สร้างสีสันในเรื่องของความรักให้มันมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคในความรักที่พวกคุณต่อสู้กันมาเยอะนะคะ อดทนกันมาสุดๆเลยนะคะ มีเรื่องต้องพลัดพรากนะคะ มีเรื่องของความไม่สบายใจทุกอย่างกำลังจะจบนะคะ คุณกำลังจะได้รับการดูแลที่ดีจากคู่รักของคุณ นี่คือดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ก่อนจากกันไปขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะ เนาะก็เป็นเหมือนเดิมแหละสีผึ้งนะคะ ก็หลายท่านนะคะ ก็คงเห็นคุ้นคุ้นกันทุกคลิปแหละนะคะ แต่ว่าจัดโปรในช่วงปีใหม่ให้นะคะ ตอนนี้นะคะจะเป็นสีผึ้งเศรษฐีเงินล้านนะคะสำหรับการเจรจาค้าขายนะคะ ก็เป็นในเน้นการดึงดูดเรียกลูกค้าเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เรียกความโชคดี เหมาะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ มีลูกน้องมีบริวารเยอะๆนะคะ ที่คุณต้องใช้เน้นใช้อำนาจบารมีในเรื่องของการสื่อสารการคุมคนเนี่ยตรงนี้ตอบโจทย์หรือคนที่ทำยอดนะคะทำยอดขายนะคะ ตัวนี้ก็ ตอบโจทย์เช่นเดียวกันอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จัดได้นะคะ ตัวที่สอง ตัวที่สองจะเป็นสีผึ้ง ความรักนะคะ Passion Love นะคะ ก็เป็นสีผึ้งที่ในเรื่องของการเสริมเสน่ห์สร้างความโดดเด่นสร้างความมั่นใจดึงดูดในเรื่องของความรัก ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามานะคะสำหรับการเจรจาในความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สีผึ้งทุกตัวนะคะ ผ่านการปลุกเสกด้วยพุทธคุณนะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ เป็นสายขาวนะคะ บริสุทธิ์นะ แล้วก็ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นสีผึ้งเมตตามหานิยมสำหรับการค้าขายการเจรจา ผู้คนรักผู้คนเมตตานะคะ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นตลับเบาๆน่ารักน่ารักนะคะ ตัวนี้จะเน้นเป็นพลังงานน่ารักนะคะสำหรับตัวนี้เน้นพลังงานในเรื่องของอำนาจบารมีนะคะอ่ะมันจะมีความแตกต่างกันนะคะ ส่วนตัวสำคัญไฮไลท์เหมือนกันนะคะ ไม่ต่างจากสีผึ้ง ก็จะเป็นในส่วนของเบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้นะคะ จะเป็นเครื่องรางสำหรับการป้องกันไสยศาสตร์นะคะ ขจัดภัยอันตรายอะไรต่างๆ สามารถพกเพื่อป้องกันอาจสามารถพกเพื่อแก้ไขดวงที่มันติดขัดนะคะ แล้วก็ป้องกันนะคะ ไม่ให้คนคิดร้ายทำร้ายคุณนะคะ ป้องกันคุณไสยได้ด้วยนะคะ หรือว่าสะท้อนสิ่งไม่ดีให้กลับไปหาต่อคนที่คิดร้ายต่อคุณนะคะ ตอนนี้ผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นข้างหลังจะมีตะกรุดอยู่นะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรฟรีค่าจัดส่งเช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณมากๆนะคะเนาะใครสนใจสั่งสีผึ้งหรือว่าจองคิวดูดวงส่วนตัว คุณสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ